สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บ่าวโจ้ดีไซน์ครับผมบ่าวโจ้ครับ
และดิฉันไออารยาค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวหนึ่งที่ต้องบอกว่า ไม่ได้มีใครปกปิด แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ตัวตนที่แท้จริงของดาวรุ่งลูกทุ่งที่ชื่อ ต้นข้าวสุปรียา เบื้องหลังเสียงร้องอันทรงพลังนั้น แท้จริงแล้ว เธอคือใคร
ใช่ครับ และคำตอบของคำถามนี้อาจทำให้คุณต้องช็อก เพราะภาพของเด็กสาวบนเวทีวันนี้ เชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์หนึ่งในอดีต ที่เคยทำให้คนทั้งประเทศต้องเสียน้ำตา และคืนนี้เราจะพาไปเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอ
ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ทีวีทั้งประเทศเคยสะเทือน เพราะเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ อายุแค่ 6 ขวบ ก้าวขึ้นเวทีประกวดใหญ่ แต่วันนั้นเธอไม่ได้ร้องเพลงเพื่อแข่งขัน เธอร้องเพลงเพื่อส่งเสียงให้พ่อ ที่อยู่หลังลูกกรง
ใช่ครับ ทุกคำร้องในเพลงนั้น เหมือนจะทะลุกำแพงสูงหนาไปถึงหัวใจของพ่อ เรื่องราวเด็กหญิงคนนี้เคยทำให้ทั้งประเทศน้ำตาคลอ และเมื่อเวลาผ่านไป ภาพจำของเธอก็ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา
และนี่แหละค่ะ คือปริศนาใหญ่ของคืนนี้ เพราะหลายคนไม่รู้เลยว่า เด็กหญิงวัย 6 ขวบคนนั้น คือคนเดียวกันกับ น้องต้นข้าวสุปรียา ดาวรุ่งลูกทุ่งวัย 13 ปีในวันนี้
ในวันนั้นเด็กน้อยชื่อต้นข้าว ก้าวขึ้นเวทีไมค์ทองคำเด็ก เธอร้องเพลงอยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ ด้วยเสียงที่ไม่ได้มาจากลำคอ แต่มาจากหัวใจลูกสาวที่โหยหาพ่อ
เสียงร้องที่เต็มไปด้วยความคิดถึงและความหวังทำให้คนทั้งห้องส่งเงียบงัน และกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานจนถึงทุกวันนี้
แต่เรื่องไม่ได้จบแค่นั้นครับ เด็กหญิงในวันนั้นเติบโตขึ้น ฝึกฝนไม่หยุด จนกลับมาอีกครั้งในฐานะแชมป์ 68 สมัย และนั่นก็คือต้นข้าวสุปรียาที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้
นี่คือจุดที่ปริศนาได้รับการเฉลยค่ะ คนที่เคยทำให้ทั้งประเทศซาบซึ้งเมื่อยังเล็ก คือคนเดียวกันกับดาวรุ่งที่กำลังสร้างปรากฏการณ์บนเวทีลูกทุ่งในวันนี้
แต่การเดินทางไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ บททดสอบครั้งที่สองมาถึงในรูปของมรสุมลิขสิทธิ์ โลกแห่งดนตรีไม่ใช่แค่เวทีและเสียงเพลง แต่เต็มไปด้วยกฎหมายและธุรกิจ
ประเด็นลิขสิทธิ์เพลง คือสิ่งที่ศิลปินรุ่นใหม่ทุกคนต้องเจอ และสำหรับต้นข้าว มันคือบทพิสูจน์ว่า ศิลปินรุ่นใหม่สามารถเรียนรู้และก้าวข้ามกติกาเหล่านี้ได้อย่างไร
เสียงเพลงคือศิลปะ แต่ศิลปะก็ต้องเคารพสิทธิ์ของผู้สร้างสรรค์ด้วย การขออนุญาตที่ถูกต้องไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมาย แต่คือการให้เกียรติกับผู้แต่งเพลง นี่คือบทเรียนที่ทำให้ต้นข้าวก้าวสู่การเป็นศิลปินที่แท้จริง
พ่อพ่อแม่แม่จ๋า อย่าให้หนูเป็นที่หนึ่ง อย่าให้หนูอยากชนะใคร ให้หนูชนะใจพ่อพ่อแม่แม่ของหนูก็พอ หนูโฟกัสอย่างเดียว จะร้องยังไง ให้พ่อแม่และทุกคนมีความสุขที่สุด ถ้ารักหนู รักที่ตัวหนูนะคะ อย่าเอาหนูไปเปรียบเทียบกับใครเลยนะคะ โอเคนะคะ เราสัญญากันแล้วนะคะ
คำพูดจากหัวใจของน้อง ไม่ใช่แค่การบอกเล่าความรู้สึก แต่มันได้กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับเด็กๆ อีกนับพันนับหมื่นคนทั่วประเทศครับ ได้จุดประกายความฝันให้กับน้องๆ รุ่นใหม่ที่รักในเพลงลูกทุ่ง ว่าความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมาจากพื้นฐานที่สมบูรณ์แบบ แต่มาจากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และความกตัญญูที่แท้จริง
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของดาวรุ่งคนหนึ่งอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเรื่องราวของต้นแบบที่กำลังสร้างศิลปินรุ่นต่อไปให้กับวงการลูกทุ่งไทย
และนี่คือเหตุผลว่าทำไม เราบอกว่าแฟนคลับต้องดูคลิปนี้ เพราะวันนี้เรามีสิ่งสำคัญให้ช่วยกันครับ ตอนนี้ช่อง YouTube ต้นข้าวสุปริยา Official กำลังจะถึง 100,000 Subscribers
ใครยังไม่ได้กดติดตาม เข้า YouTube พิมพ์ ต้นข้าวสุปริยา Official แล้วกด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อส่งแรงใจให้ทีมงาน และไม่พลาดไลฟ์คอนเสิร์ตของน้องค่ะ
คิวงานเดือนตุลาคม 2568 คิวงานอาจเปลี่ยนแปลง โปรดเช็คเพจทางการก่อนเดินทาง 1 ตุลาคม คอนเสิร์ต 1 เสียงล้านใจ เปิดบ้านทั้ง 5 ของเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี 3 ตุลาคม ประเพณีวิ่งควาย สนามวิ่งควายอำเภอเมืองชลบุรี 4 ตุลาคม คอนเสิร์ตการกุศล ตลาดเช็คอินเก่าสาย 13 อำเภอพัฒนานิคมระยอง 6 ตุลาคม งานออกพรรษา วัดโคกบางรุงราชอำเภอดำเนินสะดวกราชบุรี 7 ตุลาคม งานแข่งเรือยาววัดป่าโมก ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอป่าโมก อ่างทอง 12 ตุลาคม อายุวัฒนมงคลเจ้าอาวาส วัดหนองพังตรุอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรี 13 ตุลาคม เทศกาลอาหารตลาดสีเมือง อำเภอเมืองราชบุรี 17 ตุลาคม งานรำลึกพระปิยมหาราช โรงเรียนบ้านโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี 18 ตุลาคม งานฉลองกฐินวัดพังตรุอำเภอพนมทวนกาญจนบุรี
19 ตุลาคม งานทอดกฐิน วัดด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย กาญจนบุรี 19 ตุลาคม เทศกาลอาหารและบอลลูน ณ ถนนช้างใจดี อำเภอเมืองนครนายก 22 ตุลาคม วัดกวางทอง อำเภอบางระกำพิษณุโลก 23 ตุลาคม ฉลองครบรอบ 22 ปี ห้างวีสแควร์นครสวรรค์ 23 ตุลาคม งานประจำปีวัดดงพลับ อำเภอตาคลีนครสวรรค์ 25 ตุลาคม วัดหนองมหาวัน อำเภอบ้านหมี จังหวัดลพบุรี 28 ตุลาคม งานใหญ่วัดบางน้ำเค็ม อำเภอบางสะพานน้อย ประจวบคีรีขันธ์ และนี่คือบทสรุปทั้งหมดของต้นข้าวสุปรียา จากเสียงสะเอื้อนในวันนั้น สู่เสียงสร้างฝันในวันนี้ ตำนานของเธอไม่ได้ถูกเขียนขึ้นด้วยชัยชนะบนเวทีประกวด แต่ถูกเขียนขึ้นด้วยน้ำตา หยาดเหงื่อ และทุกคำร้องที่มาจากหัวใจ
สรุปเรื่องราวปรากฏการณ์ของน้องต้นข้าวสุปรียา 1. จากเด็ก 6 ขวบสู่เด็กหญิง 13 ปี แชมป์ 68 สมัย คือบทเรียนเรื่องความกตัญญูและพลังเสียงและวินัย 2. คืน Kings Cup ครั้งที่ 51 คือหมุดหมายว่าลูกทุ่งไทยยืนบนเวทีใหญ่ได้อย่างภาคภูมิ 3. ดราม่าลิขสิทธิ์ คือประตูสู่ผู้สนับสนุน และมาตรฐานที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย 4. จากจอสู่ล้านคือหลักฐานว่าเพลงมีชีวิตเมื่ออยู่กับผู้คน 5. คอมเมนต์ต่างชาติ คือสัญญาณว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้เกิดจากงบหรือคำโฆษณา แต่มาจากความจริงใจที่ทำซ้ำ 6. ดราม่าเปรียบเทียบ เธอพูดคำสั้นๆ แฟนคลับเข้าใจทั้งประเทศ
และทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกว่าเธอเดินถึงปลายทางแล้ว แต่มันบอกว่าเส้นทางถูกเหลือแค่เดินต่อไปด้วยความนิ่งแบบเดิม
ข้อคิดที่เรื่องนี้สอนเรา
ความดังชั่วคืนจุดไฟไว แต่ไฟที่อุ่นคนทั้งบ้านคือไฟจากความสม่ำเสมอ ถ้าคุณมีความฝันจงซ้อมให้จริง ร้องให้ตรง ซ้ำบนความจริง แล้วปล่อยให้โลกเป็นคนเพิ่ม volume
พรสวรรค์คือเมล็ดพันธุ์ แต่คนรอบตัวคือดินน้ำและแสง เด็กครอบครัว โรงเรียน รายการ ผู้ถือสิทธิ์ แฟนเพลง ถ้าจับมือกัน ความฝันไม่ต้องวิ่งเดี่ยว และเมื่อเราเคารพกติกากันทั้งระบบ ความฝันจะไม่ขัดกับความยุติธรรม คำคมในวันนี้
คำคมวันนี้ เสียงเล็กๆ จะดังไกลถ้าร้องซ้ำในความจริง
คำอธิบาย เราไม่ต้องตะโกนให้เหนื่อยทุกวัน แค่หายใจให้ถูก ร้องให้ตรง ซ้อมให้ซ้ำ และยืนอยู่ข้างข้อเท็จจริง เสียงของเราจะค่อยๆเดินทางไปหาคนที่ต้องการมันเอง
ตำนานบทนี้ยังไม่จบ และมันจะเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ ซึ่งลมหายใจนั้นก็คือ พลังใจจากแฟนคลับทุกคน ถ้าคุณเชื่อในพลังของความกตัญญู และอยากเป็นส่วนหนึ่งของตำนานบทต่อไป สนับสนุนน้องให้ถูกทาง รักน้องที่ตัวตนของน้องจริง ๆ
แล้วเราจะได้เห็นเด็กสาวจากบ้านนอกคนนี้ ไม่ใช่แค่ดาวประดับวงการลูกทุ่งไทย แต่เป็นดวงดาวแห่งตำนาน ที่จะส่องสว่างในใจของพวกเราไปอีกนานแสนนาน พบกันใหม่คลิปหน้า ที่นี่บ่าวโจ้ดีไซน์ Drama Live